กลับมาพบกับรายงานสดจากกรุงพนมเปญกันต่อนะครับผมอยู่ที่หน้าพระวังพระหน้าพระราชวังจตุรมุขนะครับ พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระนโรดมสีหนุที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นั้นถือว่าเป็นครั้งที่ห้าในพระราชพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพของอดีตกษัตริย์กัมพูชานะครับซึ่ง เหตุการณ์ การเปลี่ยนแปลงของประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาก็ทำให้ งานพระราชพิธีในวันพรุ่งนี้นั้นจะแตกต่างไปจากโบราณราชประเพณีพอสมควรนะครับมีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ใส่เข้าไปตามยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนั้นก็ทำให้เราจะได้เห็นนะครับว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ เราจะไปติดตามภาพเอกสารประวัติศาสตร์ของโบราณราชประเพณีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ จากเอกสารงานค้นคว้าทางวิชาการที่แทบจะไม่เหลืออยู่แล้วจากรายงานคุณโสธิดาโชติวิจิตรครับ
ภาพเอกสารเหล่านี้คือหลักฐานอ้างอิงประวัติศาสตร์พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพที่ไม่หลงเหลืออยู่ในประเทศกัมพูชานานแล้วหลังจากถูกกลุ่มเขมรแดงทำลายไปหมดในยุคสงครามกลางเมือง
Are these pictures are like rare picture?
Yeah, the, this uh, the picture that uh, uh, that I show you is the very rare picture because uh, all the uh, old document has been destroyed during the Khmer Rouge period, and then we it's not uh, is unable to discover the old picture about the ceremony, you know. So that's why we have some time have to contact to the other people to send us also. And some of the picture I got from the book, and but in French language. So during the cremation of the king Norodom, the cremation day of the king Sisowath and Sisowath Monivong, that they have also the book in French language, but but it's not uh, so many picture. They just take the, they just post the important event, you know, when
นายจันรัตนาเชนนักประวัติศาสตร์ผู้ เชี่ยวชาญเรื่องพระราช
you see that this urn, you see,
พิธีถวายพระเพลิงพระ ศพเล่าว่า
this urn is the, I can't remember because of this picture, the
งาน ค้นคว้าของเขาล้วนต้องนำมาจากต่าง ชาติทั้งสิ้น
from the book.
You know, so the book is concerning about
อย่างภาพโปสการ์ด ลงอากร ปีหนึ่ง
it is different book concerning about the royal cremation of king.
เก้าศูนย์ห้า ของประเทศฝรั่งเศสนี้ คือหลักฐาน ภาพพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระ
So that's why I can
ศพเมื่อปีหนึ่งเก้าศูนย์
uh, we can say that
สี่
this is the king
ครั้งที่สมเด็จพระนโรดมพรหมปริรักษ์สวรรคต ส่วนนี้คือภาพของพระบาทสมเด็จพระศรีสวัสดิ์ที่เสด็จสวรรคตเมื่อปี หนึ่งเก้าสองเจ็ด โดยมีสมเด็จพระนโรดมสีหนุเมื่อพระชนมายุ สามสิบแปด พรรษา เป็นผู้อัญเชิญพระบรมอัฐิ หลักฐานในปีนั้นถูกรวบรวมไว้ที่ Monash University ประเทศออสเตรเลีย ส่วนเอกสารพระราชพิธีปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ของพระบาทสมเด็จศรีสวัสดิ์มุนีวงศ์ยังไม่สามารถหารวบรวมได้ที่หลงเหลือคือยุคของพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสุรมฤตพระราชบิดาของสมเด็จพระนโรดมสีหนุเมื่อปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ และหลังจากที่ทีมข่าวสามมิติได้สอบถามไปยังสถานีโทรทัศน์ต่างๆของกัมพูชาก็ยืนยันว่าเหตุการณ์พระราชพิธีปัจจุบันนั้นเป็นพระราชพิธีเดียวที่มีการบันทึกได้เป็นภาพเคลื่อนไหว นักประวัติศาสตร์ผู้นี้ยังเล่าว่าพระราชพิธีทุกครั้งยึดถือหลักโบราณราชประเพณีสืบต่อกันมาหากแต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปก็ได้ผสมผสานความทันสมัยลงไปในพระราชพิธีเพื่อความงดงามและสะดวกมากขึ้น
And are there any difference between ancient time royal funeral ceremony and the ceremony nowadays?
Normally, as uh, the royal funeral ceremony is uh, done for from the ancient time, and they keep the old tradition from time to time, from period to period. But concerning about the research that I make a research about the royal funeral ceremony, the difference thing is not too much, but at that time they use the elephant, the real elephant, because Uh, at that time when the king would like to go outside, they always take the elephant, they always take the horse. But now we could not, because it's not easy to find, because the elephant after the uh, Khmer Rouge period, all the elephant is run out of the country. But we use the artificial, uh, the artificial animal instead, you know, because it is symbolized that the king was the owner of the country, so everything is belong to the king, both the human being, mountain, river, animal, wild animal, something like that. So when the king died, everybody have joined together and to pay respect to the king.
นอกจากนี้อดีตที่เคยใช้วิธีแบกหามพระสงฆ์หรือเครื่องดนตรีขนาดใหญ่ก็เปลี่ยนไปเป็นใช้รถหรือยานพาหนะที่มีล้อแทน ส่วนเรื่องการตกแต่งในบริเวณพระเมรุหลักๆแล้วลวดลายที่ใช้นั้นเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนวัสดุทั้งลวดลายช่อฟ้าใบระกา ระดับของฉัตรหรือของมหาปัญจก็ยังคงไว้แบบเดิมที่ต่างไปคือพระบรมศพในอดีตนั้นอยู่ในพระโกศทองคำเป็นแนวตั้งแต่พระบรมศพสมเด็จพระนโรดมศรีหนุเป็นแนวนอนในโรงพระศพทองคำเนื่องจากวิธีลำเลียงพระบรมศพจากจีนมาเป็นลักษณะนี้จึงไม่สามารถเปลี่ยนได้เพราะมีความเชื่อว่าการแตะต้องพระบรมศพถือเป็นความบังอาจล่วงเกิน ความเชื่อเรื่องการเก็บพระบรมศพไว้นานๆอย่างในสมัยสมเด็จพระนโรดมพรหมบริพักษ์ที่เก็บไว้ถึงเจ็ดเดือนก็เปลี่ยนไปเมื่อสมเด็จพระนโรดมศรีหนุปลูกฝังแนวคิดให้การเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาและไม่ต้องการให้บ้านเมืองจมอยู่ในความโศกเศร้าเป็นเวลานานจึงมีพระกระแสรับสั่งสุดท้ายให้ปฏิบัติตาม
Before he dies, he has uh, left uh, some last, like we call last speech, that all last said that after I die, please make a cremation. Do not keep my body for a long time. And then all uh, you uh, please take my ashes and put in the Kuntya Bupha Stupa.
และในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพผู้ครองบัลลังก์เท่านั้นจึงจะเป็นผู้ถวายพระเพลิงที่อัญเชิญมาจากพระอาทิตย์ได้ในยุค หนึ่งเก้าหกศูนย์ พระอัครมเหสีในพระบาทสมเด็จพระนโรดมสุรมฤตจึงเป็นผู้ถวายพระเพลิงและครองบัลลังก์ต่อมาอีกสิบปีเป็นสมเด็จพระมหากษัตริยานีศรีสุวัตกุสุมนารีสิริวัฒนาแต่เนื่องจากทรงสวรรคตที่ประเทศจีนจึงไม่มีพระราชพิธีในกัมพูชามีเพียงการอัญเชิญพระบรมอัฐิกลับมาเก็บไว้ที่พระราชวังจตุรมุขมงคลเช่นเดียวกับกษัตริย์องค์อื่นๆเท่านั้น และตามโบราณราชประเพณีแล้วนะคะนอกจากพระบรมอัฐิที่จะเก็บไว้ที่พระราชวังจตุมุขมงคลอีกส่วนหนึ่งก็คือพระบรมราชสรีรางคารค่ะจะถูกนำมาลอยตรงจุดนี้บริเวณแม่น้ำจตุมุขมงคลที่ซึ่งแม่น้ำทั้งสี่สายมาบรรจบกันตามความเชื่อที่ว่าพระบรมราชสรีรางคารจะลอยไปทุกหนทุกแห่งเพื่ออยู่คู่กับพื้นแผ่นดินและประชาชนทุกคนของพระองค์ค่ะโสธิดา ชดวิจิตร ข่าวสามมิติรายงาน
ครับสำหรับหมายกำหนดการถวายพระเพลิงในวันพรุ่งนี้นะครับ จะเริ่มในช่วง สิบหกนาฬิกา ที่แขกผู้มีเกียรติเดินทางเข้ามาบริเวณพระราชพิธี เพลิงนั้นจะเริ่ม สิบแปดนาฬิกาครับ โดยเสด็จพระบรมนาถบรมศรีมุนีกษัตริย์องค์ปัจจุบันนะครับ พร้อมด้วยสมเด็จพระราชอัครมเหสีนาถมุนีนาถหรือสมเด็จพระราชินีนาถมารดาจะเสด็จถึง สิบเจ็ดนาฬิกา สิบนาทีนะครับเป็นสำคัญและก็ผู้นำจากสิบสามชาติ เข้าร่วมในพระราชพิธีด้วยครับและข่าวสามมิติ จะยังคงอยู่ที่นี่เพื่อรายงานในการสำคัญครั้งนี้นะครับเราจะพักสักครู่กลับมาช่วงหน้าติดตามข่าวอื่นๆกับคุณปารพีทางกรุงเทพครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณกิติ ซึ่งก็จะยังคงปักหลักอยู่ที่กรุงพนมเปญกัมพูชาอีกหนึ่งวันนะคะ